มาทำน้ำพริกเผาผัดหมูกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เจียวหอมแดงค่ะนำกระทะใส่น้ำมันนะคะ ตามด้วยหอมแดง เจียวหอมแดงไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเขาเริ่มเหลืองแบบนี้ค่ะ พอหอมแดงเริ่มเหลืองนะคะ เราจะนำกระเทียมค่ะ ที่เราซอยไว้นะคะ ใส่ลงไปเจียวด้วยค่ะ เจียวต่อไปเรื่อยๆ จนทุกอย่างสุกดีนะคะ ทั้งกระเทียมและหอมแดงเหลืองได้ที่ค่ะ ตักออกพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ จากนั้นนำพริกแห้งลงมาทอดค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นพริกแห้งเม็ดใหญ่และพริกแห้งเม็ดเล็กนะคะ รวมกันค่ะ ใส่พริกแห้งลงไปในน้ำมันเมื่อสักครู่นะคะ ทอดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสุกค่ะ พอพริกแห้งสุกได้ที่นะคะ ส่งกลิ่นหอมแล้วก็ตักออกพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็นำไปตำกันค่ะนำส่วนผสมที่เราทอดไว้เมื่อสักครู่นะคะ ลงไปตำรวมกันค่ะ ทั้งพริกแห้งนะคะ หอมแดงและกระเทียมค่ะตำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ จนละเอียดได้ที่ค่ะ ความละเอียดประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่กะปิลงไปตำคลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะต้องตำกะปิให้เข้ากันดีกับส่วนผสมทั้งหมดเลยนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันแล้วก็พักไว้ค่ะ แล้วก็นำไปผัดกันค่ะนำกระทะขึ้นตั้งไฟค่ะ ใส่น้ำมันลงไป วันนี้พี่ดาใช้เป็นน้ำมันหมู เสร็จแล้วตามด้วยหมูสับค่ะ ยีหมูให้แตกตัวออกจากกันก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็นำน้ำพริกที่เราตำเมื่อสักครู่ค่ะ ใส่ลงไป ผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ รอจนกระทั่งหมูสุกค่ะ หมูสุกได้ที่ปรุงรสชาติใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียก อาจจะเติมเกลืออีกสักเล็กน้อยก็ได้นะคะ แต่พี่ดาไม่เติมค่ะ เพราะว่าใส่กะปิเยอะแล้ว จากนั้นก็ผัดจนทุกอย่างเข้ากันดี ลองชิมรสชาติดูรสชาติได้ที่ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ